สวัสดีครับนี่สภาพอากาศวันเลนบะบางเลนนะครับนะเวลาที่ สิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ยสิบเก้านาฬิกาก็ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ นี่ครับที่บางเลนนครปฐมนะ เวลาวันที่สิบ สิบสิบสิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้า มกราเอ้ยสิบเก้าสิบเก้าพฤษภา มัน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 อาสระอาเหมือนกันไง อาลาอาลา อาอาลาอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับดูโอ้โห ฟ้าแลบแวบแวบจมูกแก๊บมันคุกครับเลยเนี่ยโอ้โห นะครับ ไฟบ้านผมนะโซลาร์เซลล์นะไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ดับถึกทน
เนี่ย
สว่างจ้า
ดับจริงๆนะครับและนี่คือสภาพในบ้านนะครับเนี่ย
ครับ
ครับกินข้าวกันอย่างนี้เลยนะ นะครับกินข้าวกันอย่างนี้เลย อันนี้ใช้ดีครับใช้วัสดุครับเนี่ย นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับถนน
รถรถคันเมื่อกี้วิ่งผ่านไปมีเครื่องซักผ้าบนรถแล้วก็มีตู้เย็นสองประตูบนรถ แบบไม่ได้คุมด้วยแม่เจ้า
ไป ไป นะครับนี่ครับ คือสภาพนะก็ดีครับเป็นเรื่องงามยามดีที่ถนนบ้านผมเนี่ยจะฝุ่นจะไม่เยอะแล้วครับแล้วทำไมกล้องมันเบลอเนี่ยโอ้ย
ถนนเป็นรูเลย
ใช่ครับนี่
คนทำถนนคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละ ไอ้ที่บนอ่านไว้จะลืมหมด
นี่โห หนักหน่วงจริงๆครับหนักมาก ครับ นี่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 นะครับนะครับนี่หนักมากครับ
บ้านป้าปอนไฟไม่ดับวันนี้
ครับ
โซลาร์เซลล์ด้วยเหรอ
โอ้